สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับป้าป๋าพาเที่ยวครับผม รอบนี้เราเดินทางไปแคมปิ้งที่อยู่ใกล้กรุงเทพ
อือฮึ
ศูนย์ศึกษาธรรมชาติเจ็ดคดโป่งก้อนเส้าจ้า
จังหวัดสระบุรี ไหนลิงเป็นไง
นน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  ลิงน้อย สวัสดีจ้า
ไป ไอ้สัตว์ลิงงง
ไม่มีลิงเดินสี่ขาเธอ
เออ
นั่นน่ะ นั่นน่ะ ลิงแดง ลิงแดง ลิงแดง
ลิงแดงเหี้ยอะไร
นั่นไงลิงแดงนั่นน่ะสี่ขา
ทำไม ไม่แซด
หลังจากที่เราขับรถขึ้นมาครับผม ผ่านหน้าด่านตรงนั้นขึ้นมา สามกิโลครับผม ก็จะขึ้นมาที่
อืม
ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวที่เราต้องมาชำระ
ติดต่อ
ติดต่อลานกลางเต็นท์
อืม
นะ
ไป
ไป
เชิญครับสแกนไทยชนะยัง
ครับไปเอา
มาถือ
มากี่คนนะครับรถเรา
สองคนครับ
สองคนเป็นเป็นรถประเภทอะไรครับ
รถเก๋งครับ หลังจากที่เราเข้าไปลงทะเบียนครับผม ก็เจ้าหน้าที่จะให้เราสแกนไทยชนะ แล้วก็ยื่นบัตรประชาชนหนึ่งใบ
อือฮึ
เขาจะให้กรอกข้อมูลชื่อ ทะเบียนรถ แล้วก็สีรถนะครับประมาณนี้
ค่ะ แล้วก็แจ้งเบอร์โทรศัพท์ซึ่งจะเป็นเครือข่าย เอ ไอ เอส แล้วก็ True เท่านั้นนะคะคือ
เออ
ดี แท็ก จะไม่มีสัญญาณนะ
ก็มีประมาณนี้คร่าวๆนะครับผม
อืม
ส่วนค่าใช้จ่ายที่นี่ครับผม เขาจะให้เราจ่ายเท่าไหร่ก็ได้ จะมีให้ลงรายชื่อ
ใช่
แล้วก็จำนวนเงินที่จะจะจ่าย
ก็ถือเขาเรียกว่าบริจาค
อ่า ก็คือบริจาคเป็นค่าสถานที่แล้วกันประมาณนั้นนะครับผม
อ่า อ่า
ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศลานกลางเต็นท์กันว่าที่เจ็ดคดโป่งก้อนเส้าจะเป็นยังไง ไป
โอเค
ก็ขับขึ้นมา เอ้ย ขับลงมาจากศูนย์บริการนักท่องเที่ยว นิดเดียวนะครับ
เออ เจอเลย
ถัดลงมาก็จะเจอลานกลางเต็นท์เลย อยู่ติดกับอ่างเก็บน้ำซับป่าว่าน
อ่า
ที่จอดรถก็จอดง่าย จอดได้ทั้งรถใหญ่และก็รถมอเตอร์ไซค์
ใช่
เก็บน้ำวิวอ่างเก็บน้ำสวย ไปหาทำเล กันดีกว่า ได้ทำเลแล้ว เดี๋ยวเราเลือกพื้นที่ตรงนี้ครับ เป็นทำเลของเรา
ทำเลทอง
โอเค เอาเลย ที่นี่เขาก็มีบริการรถเข็นด้วยนะ เป็นรถเข็นเอาไว้ขนของได้
ไป
จะไม่ช่วยเหรอ
ก็ปูก็ อันนี้ดิ หมุนเข้าอีกทางนึงดิ เออ มันเหนื่อยอ่ะ
มาเรามาพูดถึงบรรยากาศที่ลานกลางเต็นท์ที่เจ็ดคดโป่งก้อนเส้าครับผม บรรยากาศที่นี่ครับผม ลานกลางเต็นท์จะมีลักษณะเป็นเหมือนตัว แซด ที่ขาหัก
อืม
เดี๋ยวขึ้นแผนที่ให้ดูจะเป็นประมาณนี้ อ่า บรรยากาศตรงลานกลางเต็นท์นะครับผมจะอยู่ติดกับอ่างเก็บน้ำซับป่า
วาน ใช่ไหม
รักก็คือรัก
<laughs> ใช่ไหม
ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
อยู่ติดกับอ่างเก็บน้ำซับป่าว่าน
ป่าว่าน
เออป่าว่านนะครับผม
อ๋อ
จะเย็นๆหน่อยนะครับ ลมจะพัดตลอดเวลา ฝั่งตรงข้ามตรงนั้นก็จะเป็นต้นไม้เยอะ แล้วก็เป็นวิวภูเขา
ซึ่งฝั่งตรงข้ามมันก็กางเต็นท์ไม่ได้นะคะ
อ่า
ก็จะกางได้แค่ฝั่งนี้
จะเป็นแค่โซนที่เขาจัดไว้เท่านั้นนะครับ
ใช่
ด้านหลังตรงนู้นของเราครับผม เลยอ่างเก็บน้ำถัดเข้าไปหน่อย ก็จะเป็นลานกางเต็นท์เหมือนกัน แต่ข้างในตรงนู้นเขาจะเป็นต้นไม้เยอะๆป่ะ เป็นเหมือนป่า นะร่มจะร่มรื่นหน่อยนะครับ
อืม ไม่นะก็แดด <laughs> ดูดิ
มันก็ร่มรื่นอยู่
มันแห้ง มันดูพื้นมันดูแห้งแล้งกว่าตรงนี้อีก เพราะว่าตรงนี้มันมีหญ้าไง
เอาเหรอ
เออ
เออ แต่มันดูร่มรื่นกว่าไง
นัดกันก่อนไหม
แต่มันดูร่มรื่นกว่า เพราะว่าต้นไม้มันบังแดด
อ่ะ
ต้น ต้น ตรงฝั่งของเราตรงติดอ่างเก็บน้ำอ่ะมันโล่งนะครับ
อืม ใช่ใช่ใช่
ก็ตอนกลางวันแดดอาจจะร้อนหน่อย แต่ว่าลมแรงอยู่
ลมแรง
อืม บรรยากาศตรงจุดลานกลางเต็นท์ที่เจ็ดคดโป่งก้อนเส้าก็มีประมาณนี้ถือว่าโล่งเลย
อืม อืม
คนไม่ค่อยเยอะด้วยนะครับ ต่อไปครับผมเป็นเรื่องสิ่งอำนวยความสะดวกที่อยู่ในศูนย์ศึกษาธรรมชาติเจ็ดคดโป่งก้อนเส้าครับผม
อืม
เรื่องแรกก็คือเรื่องน้ำนะครับผมที่นี่ก็จะมีห้องน้ำให้นะครับ มีสองฝั่งตามแผนที่นะครับผม แล้วก็จะมีอ่างล้างจานให้นะครับ เป็นศาลาอยู่ มีประมาณสี่ซิงค์สามารถเข้าไปเปิดน้ำล้างได้ ส่วนเรื่องไฟฟ้าครับผมที่นี่จะมีเฉพาะไฟส่องสว่างทางเดินนะครับ เราหาไฟที่สำหรับการชาร์จแบตเตอรี่ไม่เจอจริงๆ
อืม
นะครับก็ไฟตามทางเดินก็จะมีเป็นทางเดินปูนนะครับ จะได้มีเสาขึ้นมา
ยังไง
อ่า เป็นไฟดวงกลมๆนะครับ ตอนกลางคืนก็น่าจะเปิดให้แสงสว่างทางเดินเหมือนกัน สิ่งอำนวยความสะดวกน้ำไฟก็พอใช้ได้ ลานจอดรถนะครับ ตรงนั้นก็สามารถขับเข้ามาแล้วก็จอดได้เลย
ใช่
ลานจอดยาวมาก
ค่ะจอดได้ตลอดแถวเลย
อือฮึ
ก็มีประมาณนี้สิ่งอำนวยความสะดวกของเจ็ดคดโป่งก้อนเส้าค่ะ
สำหรับจุดไฮไลท์ของที่นี่ครับผมก็คนที่มาที่นี่ส่วนใหญ่เขาก็จะมากางเต็นท์ปิกนิกครับผมแคมป์ทำอาหารกันเล็กๆน้อยๆนะครับผมแล้วก็ชมวิวบรรยากาศอ่างเก็บน้ำซับป่าว่านนะครับมาถ่ายรูปกันที่นี่รับรองว่าถ่ายรูปสวยแน่นอน
อืม ค่ะ แล้วก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะที่นักปั่น
ปั่นจักรยาน
ใช่ นักปั่นจักรยานชอบมาแคมปิ้งกันที่นี่ หรือไม่ก็มาแบบ
อ่า ปั่นจักรยานชมวิวอ่างเก็บน้ำครับ
ใช่ค่ะ
จะมีเส้นทางปั่นจักรยานให้นะครับ
อืม
ก็บอกชัดเจนสำหรับใครที่ชอบ adventure หน่อย ก็จะมีเส้นทางเดินป่า ก็ไปชมน้ำตกครับผม น้ำตกเจ็ดคดเหนือ ใครที่สนใจสาย adventure ก็ลองดูครับผม ไป เดี๋ยวเราไปแคมปิ้งทำอาหารกินกันดีฝ่า
ใช่ Slowly kisses passing by the river.
เช้าแล้วครับผม ตอนเช้าเราตื่นมาเราก็มาทำอาหารกันเลย ด้วยความหิว บรรยากาศก็จะได้ยินเสียงนก เสียงไก่ ไม่ใช่มาขันแค่ตัวเดียว มาถึงสามตัวเลยทีเดียว อากาศเมื่อคืนครับผมก็ค่อนข้างที่จะหนาวหน่อย ส่วนเมื่อคืนไฟนะครับ หลังจากที่ท้องฟ้ามืดลงนะครับ ก็จะเปิดไฟตามทางเดิน จะเป็นไฟทรงกลม แล้วก็เปิดไฟห้องน้ำก็สว่างอยู่ทำให้เรามองเห็นทางได้นะครับ พอสี่ทุ่มที่นี่เขาก็จะปิดไฟ แล้วก็ห้ามส่งเสียงดังด้วย โอเค เดี๋ยวเรากินข้าวกันก่อน ทำข้าว มาที่นี่ไม่ทำอะไร แคมปิ้งอย่างเดียว มีแค่กินแล้วก็นอน
สำหรับใครที่ต้องการมากางเต็นท์ที่นี่นะคะ เจ็ดคดโป่งก้อนเส้า
อืม
ก็สามารถที่จะเดินทางมาติดต่อที่ศูนย์บริการของที่นี่ได้เลย ไม่ต้องจองล่วงหน้าเนาะ
อ่า แต่สำหรับใครที่ต้องการจองเป็นบ้านพัก ก็แนะนำให้จองทางออนไลน์ก็หรือจะโทรเข้ามาสอบถามกับทางเจ้าหน้าที่ได้ อย่างน้อยล่วงหน้าหนึ่งเดือนนะครับ เพราะว่าที่นี่เต็มเร็วมาก สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ครับผมก็อย่าลืมกด
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด
กด subscribe กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับปะป๋าพาเที่ยว บ๊ายบาย
ของกู
Slowly kisses passing by the river. I've been missing your strawberry kiss.